สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในเกม Thai River Wonder มหัศจรรย์แม่น้ำไทยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซ้อนะคะจะไป bet ที่ สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็ซื้อ future ไป สองพันสองร้อยห้าสิบ นะ เราได้หมุนฟรีมาทั้งหมด สิบสอง รอบค่ะทุกคน ไปกันเลยค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้ค่ะตลาดจะแตกไหมนะคะ รอบแรกผ่านไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ มาไหม ตอนนี้นะคะ เหลืออีกเจ็ดรอบนะคะ ตัวคูณยังคูณสองอยู่เลยค่ะทุกคน มาแล้วนะคะ ได้มา ยี่สิบสี่ บาทค่ะ เหลือหมุนอีกสี่รอบนะคะ มาอีก สี่สิบ ค่ะ วายมาค่ะทุกคน ได้ไปอีก สิบแปด บาทนะคะ แล้วก็มาอีก เก้าร้อย อ่ะทุกคน มาจากไหนอ่ะ เราได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะคะ ทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบสี่ บาทนะ เหลือหมุนอีกสองรอบค่ะ มาอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ วายมาอีกแล้วค่ะทุกคน ได้ไป สองร้อยห้าสิบสอง บาท แล้วก็มาอีก หกร้อยสี่สิบแปด บาท มารัวๆเลยนะคะ เราได้มะนาวอ่ะทุกคน เมื่อกี้ได้ไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเมื่อกี้เราได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ได้เป็นรางวัลระดับ super mega นะคะ ทั้งหมด สองพัน แล้วนะตอนนี้ เราได้ไป สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะคะ เหลืออีกหนึ่งรอบค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ เราได้เงินรางวัลรวมนะคะ ไปทั้งหมด สามพันหกร้อยสี่สิบห้า บาททุกคนค่ะ ถือว่าตลาดแตกดีอยู่นะคะ รอบนี้ เราจะไปเล่นอีกรอบนึงนะคะ ก็คือเบ็ดเท่าเดิมเลย สามสิบ บาทนะคะ แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไป สองพันสองร้อยห้าสิบ เท่ากันนะคะ ครั้งที่แล้วเราได้กำไรประมาณพันกว่าบาทนะ เรามาลุ้นกันว่ารอบที่สองนะคะ เราจะได้กำไรไหม หรือว่าจะขาดทุนนะคะ เราได้หมุนฟรีเท่ารอบแรกเลยนะคะ ก็คือ สิบสอง รอบนั่นเองนะ ไปกันเลยค่ะ ไป มา รอบนี้ต้องปังเหมือนรอบที่แล้วทุกคน ชมพู่มาได้ หนึ่งร้อยสิบสอง บาท แล้วก็วายมานะคะ ได้ไป สิบสอง บาท เหลือหมุนอีก เก้า รอบนะคะ ตอนนี้ตัวคูณคูณสาม เหลืออีก หก รอบนะคะ ได้มาอีก ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ แล้วก็วายมา สาม ตัวนะ ได้มาอีกเจ็ดบาทค่ะทุกคน เหลือหมดอีกสามรอบ รอบนี้จะไม่ไม่น่าไม่น่าแบบว่าปังเหมือนรอบที่แล้วนะคะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ได้มาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ วายมาค่ะ ได้มาอีกแปดสิบสี่บาทนะ แล้วก็ได้มาอีกหนึ่งพันสี่ โอ้ยได้อยู่นะแม่ มา รอบสุดท้ายช่วยชีวิตเราไว้จริงๆนะคะทุกคนค่ะ เราได้เงินรางวัลระดับ super mega นะคะ ลุ้นกันนะคะว่าได้ไปเท่าไหร่ ได้ไปเท่าไหร่ตอนนี้ สามพัน ได้ไป สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะ ได้เงินรางวัลรวมทั้งหมดนะคะ สามพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด บาทเลยนะคะทุกคนค่ะ ก็เกือบเท่ารอบแรกเลยนะคะ ก็ถือว่าวันนี้นะคะเราได้กำไรกลับไปประมาณพันกว่าบาทนะคะ รวมสองครั้งก็ประมาณ สองพัน เออ สองพัน กว่าบาทนะ ก็ถือว่าวันนี้นะคะ ตลาด ตลาดของเรานะคะ แตกสวยทั้งสองรอบเลยนะ ก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ อาสอจะมาเล่นใหม่นะคะ ฝากกดติดตามช่องอาซ้อติดปั่นด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย